หญิงมีเรื่องสำคัญ อยากจะทูลให้เจ้าพี่ทรงทราบ ซึ่งหาก
รับสั่งมาเถอะ พี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเรื่องนี้รับสั่งแล้วจะสบายพระทัยขึ้น
เพคะ อย่างน้อย ถึงแม้ว่าหญิงจะไม่มีหัวใจรักถวาย แต่หญิงก็ควรจะมีความสุจริตใจ เป็นเครื่องตอบแทนเจ้าพี่ ในงานพิธีที่จะเกิดขึ้น หญิงขอถวายสัญญาเพียงว่า หญิงจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ขอบพระทัยมากเฟื่องแก้ว พี่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นอกเหนือความผูกพันทางหน้าที่ แต่พี่จะขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พี่จะรอ จนกว่าจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง บางที อาจจะมอบพระหทัยให้พี่ทั้งหมด
หญิงจะพยายาม ให้สมกับพระทัยอันดีของเจ้าพี่ เจ้าพี่ เสด็จมาพอดี กำลังบรรทมอยู่เพคะ แล้วเจ้าชายเสนาบดีไม่ได้เสด็จด้วยเหรอเพคะ
ทรงมีงานด่วน จะมีก็ ตัวพี่เองที่เหมือนคนว่างงานเลยทีเดียว
เจ้าชายเสนาบดีก็อย่างนี้แหละเพคะ เวลาทรงงานก็ทรงกีดกันไม่ให้เราเข้าไปยุ่ง แต่ถ้าจะให้เราทำงานก็จะทรงรับสั่งบอกท่านเองเพคะ เชิญทางนู้นดีกว่าเพคะ ออกไปคะ จะทรงทำพักเย็นๆเหมือนกับไม่รู้สึกใดๆทั้งสิ้น
แต่เจ้าชายไม่เคยทำพักอย่างนั้นกับพี่ คนอื่นคนไกลที่ไหน เป็นทั้งศิษย์ทั้งเลขานุการ และทำไมจะรับรู้เรื่องสำคัญนั้นไม่ได้
ก็ทรงเป็นเจ้าชายเสนาบดี ถ้าจะโปรดให้เรารู้เรื่องอะไรก็จะรับสั่งเองแต่ถ้าไม่ประสงค์ให้เรารับรู้ถึงจะถามยังไงก็ไม่รับสั่งตอบเด็ดขาดไปคะ
เข้าใจว่าในกรณีของน้องหญิง เป็นเพราะทรงเป็นเจ้าหญิงรัชทายาท
และเดี๋ยวนี้เจ้าพี่ทรงเป็นอะไรไปคะ
ก็ทำไมต้องทรงเปลี่ยนแปลง ตัวพี่เองไม่เห็นเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็ยังเป็นพิริยพงศ์คนเดิม รัก แล้วก็เคารพเจ้าชายเหมือนเดิมทุกอย่าง อาจจะยิ่งรักมากขึ้นก็ตรงที่
เจ้าพี่ จะแปรสภาพเป็น พระญาติ ใกล้ชิดสนิทสนมกันขึ้นนะสิเพคะ
น้องหญิงไม่ทรงคิดบ้างหรือว่า เราควรที่จะได้รับรู้ งานที่เจ้าชายเสนาบดีทำอยู่บ้าง เพราะอย่างน้อยที่สุด เรื่องนี้ก็มีผลกระทบกับกุศารัฐโดยตรง
ถ้าชายหญิงเดาพระทัยก็ต้องว่าเจ้าชายเสนาบดีคงคิดว่าที่ทรงกระทำไปนั้น คือการปกป้องทั้งเราแล้วก็ทั้งกุศารัฐไงเพคะ
อืม แล้วจะทรงยอมรับง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
แล้วถ้าไม่ยอมรับ หญิงจะทำอะไรล่ะเพคะ
เราก็จะทำงานของเรา งานที่จะช่วยส่งเสริมให้งานของเจ้าชายเสนาบดี สำเร็จ ลุล่วงไปให้มากที่สุด
แล้วเจ้าชายจะไม่กริ้วเหรอเพคะถ้าทรงทราบ
ก็ที่เจ้าชายเองยังไม่สนพระทัยเลยว่าเราจะรู้สึกยังไง น้องหญิง จะทรงร่วมมือไหม
ตกลงไหมคะ หญิงจะช่วยเจ้าพี่ทุกอย่าง คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆบางทีก็เหมือนลอยอยู่เฉยๆ คือไม่รู้จะทำอะไรดี มีแต่คนบอกให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้เสมอไหมคะ
ใช่ ตอนนี้ตัวพี่เองก็เหมือนกับว่ากำลังจะลอยได้อยู่เหมือนกัน
กำลังทรงพระสำราญกันอยู่ทีเดียว หม่อมฉันมาขัดจังหวะหรือเปล่า
จะเรียกว่าขัดจังหวะก็ได้ ถ้าทูลยังไม่เกรงพระทัย
เสด็จมาเฝ้าเจ้าพ่อเหรอเพคะ
หม่อมฉันก็คิดเช่นนั้น
พูดถึงล่าสัตว์
บาปกรรม